กับวิธีการ เรียกใบเสนอราคา มาเป็นใบขายส่งนะครับ ถ้าเราเสนอราคาไปแล้วลูกค้าตอบตกลงมาแล้วนะครับ ให้เราจัดสินค้าตามนั้นได้เลย เราสามารถเรียกใบเสนอราคามาสร้างเป็นใบขายส่งได้ทันทีครับ เราจะได้ไม่ต้องนั่งคีย์สินค้าใหม่นะครับ วิธีการครับเราเข้าไปที่ขายส่งครับ และไปที่ใบเสนอราคาที่เราเสนอไว้นะครับ เราก็แสดงใบเสนอราคาทุกรายการนะครับ แล้วก็ดูข้อมูลครับ พอเราเจอใบเสนอราคาเราแล้วคลิกที่ เลขที่ใบเสนอราคาขึ้นมาได้เลยนะครับ ทั้งหมดมี 4 รายการนะครับ เราก็เลือกด้านขวาครับ สร้าง การขายส่งด้วยใบเสนอราคานี้นะครับ คลิกเลยครับ แล้วก็ตอบโอเคครับ โปรแกรมก็จะเปิดหน้าขายส่งให้เราทันทีนะครับ แล้วก็ดึงรายการใบเสนอราคาทั้งหมดเข้ามาอยู่ในหน้าขายส่ง แล้วก็จะเปิดบิลขายส่งใหม่นะครับ จากนั้นเราก็เปลี่ยน เป็นดำเนินการได้เลยครับ ตอบตกลงครับ จากนั้นครับเราก็ ชำระเงินครับ ถ้าลูกค้ายังไม่ชำระเงินลงเครดิตไว้ก็เลือกเครดิตลูกหนี้นะครับ กดบันทึกครับ หรือถ้าลูกค้ามารับของเลยจ่ายเงินเลยก็เลือกเงินสดนะครับ จากนั้นเราก็เสร็จสมบูรณ์ครับ พอเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับเราก็จะพิมพ์ใบส่งของครับ อันนี้ก็จะเป็นใบส่งของธรรมดานะครับ อันนี้ก็ พิมพ์ใบส่งของให้ลูกค้าได้เลยนะครับ อันนี้ก็ง่ายๆนะครับ เป็นการเรียกใบส่งสินค้า โทษฮะเรียกใบเสนอราคาสร้างเป็นใบ ขายส่งได้ทันทีนะครับผม